เพราะว่าผมเห็นว่าเจ็ดปีที่ผ่านมาเนี่ยการพัฒนาพื้นที่ของเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมเนี่ยมันมันขาดหายไปเยอะ ชาวบ้านก็ตอบกันว่าโอ้ยมันไม่เหมือนกัน สมัย ป๋าอยู่เนี่ยป๋าทำทุกอย่าง ทำทำเพื่อประชาชน บริการประชาชนทั้งในด้านของสาธารณูปโภค สาธารณูปการทั้งหลายเรื่องน้ำไหลไฟสว่างนะถนนหนทางสะอาด แล้วก็ เลยเรื่องไปถึงการเก็บขยะ ขยะไม่มีตกค้างสมัยผมเป็นนายกเทศมนตรีอยู่แปดปีเนี่ยขยะไม่มีตกค้าง เราก็บริการทั่วถึงทั้งกองบินหนึ่งทั้งค่ายสุรนารีแล้วก็ชาวบ้าน หมู่หนึ่งหมู่สองหมู่เจ็ด บริการตลอด นโยบายก็มีอยู่ประมาณสักสี่ข้อ ในเรื่องของการศึกษาเรื่องการศึกษาเนี่ย ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม แล้วก็กองบินหนึ่งเขารู้ว่าสมัยที่ผมเข้ามาเป็นนายกใหม่ๆวิ่งเต้นเพื่อโอนโรงเรียนโยธินนุกูลเข้ามาอยู่ในเป็นของเทศบาลบริหารเอง แล้วก็เสร็จแล้วก็ได้ได้สมความปรารถนาก็ โรงเรียนโยธินก็ทรุดโทรมมีนักเรียนอยู่ประมาณสักร้อยเก้าสิบเจ็ดคน สมัยนั้นนะผมเข้ามาใหม่ๆ ผมก็พัฒนา ก็ไปของบขออะไรมาจาก กรมการปกครองท้องถิ่น มาสร้าง โรงเรียนใหม่ตึกใหม่ สร้างทั้งหมดไปสี่หลัง ทั้งศูนย์เด็กเล็กอีกรวมทั้งศูนย์เด็กเล็กอีกหนึ่งหลังใช้งบประมาณในการบริหาร บริหาร โรงเรียนการศึกษาของเด็กภายในเขตเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมและใกล้เคียงเนี่ยใช้งบไปประมาณสี่สิบล้าน ให้ทักษะแก่นักเรียนให้ความรู้แก่ครูอบจับจับครูมาอบรมใหม่ การสอนการอะไรเนี่ยเรื่องภาษาเรื่องอะไรเนี่ยก็มีภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาเกาหลี ก็เคยไปประกวดที่ฮ่องกง ได้รางวัลที่หนึ่งเกือบทุกปี ในเรื่องของ ภาษา ในเรื่องของทักษะของภาษาต่างประเทศ ก็ นักเรียนจากหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าคนก็เพิ่มเป็นเก้าร้อยกว่าคนอย่างรวดเร็ว และการบริการในด้าน ชีวิตเป็นอยู่ประจำวันของนักเรียนก็คือกินฟรี กินฟรีอาหารกลางวันฟรี เครื่องแบบฟรีรองเท้าเข็มขัดอะไรทุกอย่างผมออกให้หมด นี่นี่คือ ที่ผมเข้ามาบริหารการศึกษาแล้วก็ได้รับความ ชมชอบจากประชาชนในเขตเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อมอย่างดี
ครับ เรื่องโครงสร้างพื้นฐานเป็นไงครับตอนนี้
โครงสร้างพื้นฐานตอนนี้ผมดูแล้วว่ามันมันมันประชาชนเขา ยังไงละเบื่อ รู้สึก เขาไม่กระตือรือร้นแล้วแหละเขาดูเหมือนกับคนคนเบื่อแล้วว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยก็อยากให้ผมเข้ามาบริหารใหม่เดินไปตรงไหนเขาบอกอ้าวรอป๋าอยู่รอป๋าอยู่นะ นี่คือนี่คือเป็นกำลังใจให้ผมเข้ามาต่อสู้ ในทางการเมืองใหม่
ประชาชน
เรื่องสุขภาพประชาชนเราดูแลเรื่องผู้พิการ ผู้สูงอายุของผมสมาชิกของผมเนี่ยที่ที่เข้ามาชุดนี้นะเป็นชุดที่ผมคิดว่าดีที่สุด เป็นประธานอสมหลายคนเป็นอสมเกือบทุกคน ที่ที่ที่ทั้งสองเขตทั้งเขตหนึ่งเขตสอง
เรียกว่ามีศักยภาพเพียงพอ
มีศักยภาพดีไม่เพียงพอดีมากเลยแหละผมดูแล้วดีมากเพราะว่าเขาทำงานเกี่ยวกับ องค์ช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่อยู่ตลอด ก็ฝากพี่น้องประชาชนที่ในเขต ค่ายสุรนารีและกองบินหนึ่ง ผม จะ บริหารงานเทศบาล ให้ดีขึ้นกว่าเดิมที่ผมบริหารมาแปดปีเพราะผมเห็นข้อจุดอ่อนข้อด้อยข้อเสียทุกอย่างผมศึกษามาหมดในระยะที่เจ็ดปีนี้ผมไม่ได้อยู่นิ่งนะ ผมสอบถาม ทั้ง ผู้บังคับผู้บังคับกองพัน จ่าทหารผู้บังคับกองร้อยอะไรๆที่สนิทสนิทกันมาเป็นไง เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวว่ามันสู้ผมไม่ได้ ตอนที่ผมบริหารอยู่นะ ผมทำครบวงจร ทำทุกอย่างในสนับสนุนเรื่องกีฬา ความเป็นอยู่ของประชาชน ความเดือดร้อนของประชาชน ผมรับฟังทุกทุกขั้นตอน